สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่24 เดือน 10จ้าวันอังคารมาพบกับแนวทางของแอดจอยจ้าสำหรับวันที่23 วันจันทร์อย่างที่แอดจอยเคยอธิบายไปในคลิปหุ้นนี้เคอีแล้วก็ฮั่งเส็งของวันศุกร์ที่ผ่านมาจ้าว่าวันที่23 วันจันทร์หุ้นฮั่งเส็งของเฮาปิดจ้ากะมาลุ้นกันต่อของวันที่24เนาะจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันที่24ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่20วันอาทิตย์วันศุกร์ที่ผ่านมากันก่อนเนาะจะให้ตัวใดกะจะได้เข้าใจกันจ้า ฮั่งเส็งรอบเช้าของวันที่20วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้าสำหรับรอบเช้าเด่นอยู่ที่2กับ1วิ่งรูด ผลจ้าบนออก582 82จับคู่เข้าไปที่28สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าจ้า82มา28เด่น2วิ่งรูด2มาจ้า ล่าง07พลาดไปจ้าสำหรับ07รอบเช้าให้รอบบ่ายมาออกรอบเช้าได้อีกเนาะจ้าสำหรับ ฮั่งเส็งเนาะโอ้โหถ้าพี่น้อง FC นำมาเป็นแนวทางเนาะจ้ารอบบ่ายมาเป็นผลของรอบเช้ากันเด้งบนล่างเลยเนาะจ้าสำหรับตัวจับคู่รอบเช้ารอบบ่ายตัวจับคู่จับวินอาจสิเป็น ชุดเดียวกันจะทั้งรอบเช้ารอบบ่ายสามารถสลับใส่กันได้จะถ้ามักถ้าชอบเนาะจ้าอันนี้คือแอดจอยแยกให้เนาะจ้ารอบเช้ากับรอบบ่ายเนาะ สำหรับรอบเช้าล่างนี่พลาดไปจ้า สำหรับรอบบ่าย1กับ0วิ่งลูดผลของรอบบ่ายบนออก213 13จับคู่เข้ากันไปตรงๆมาตัวเน้นเต็มๆ13จ้า เด่น1วิ่งลูด1มาจ้าโอ้โหเด่น2วิ่งลูด2อยู่รอบเช้าสำหรับรอบเช้า มาอยู่ในหลักร้อยของรอบบ่ายเราจะจับเด่น2วิ่งลูด2รอบเช้ามาใส่กับ13ได้3ตัวบนตรงๆรอบบ่ายเนาะจ้า สำหรับสุด3ตัวถ้าพี่น้อง FC ท่านใดสนใจหรือว่าหาแนวทางจับ3ตัวเราจะสามารถ เอา เด่นรอบเช้ารอบบ่ายมาจับคู่ใส่กันกับตัวเจาะตัวจับคู่ได้เลยเนาะจ้าถามมาตามสูตร ปังแน่นอนจ้า ทั้งนี้เคอีทั้งหุ้นฮั่งเส็งจ้าสำหรับ2ตัวล่างรอบบ่ายออก76 76ของเฮาพลาดไปเนาะจ้ะมีแต่06 16โอ้โหมา76เนาะ สำหรับฮั่งเส็งของวันที่20วันศุกร์ที่ผ่านมายินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามด้วยจ้าปังเข้าเต็มๆรอบเช้ารอบบ่ายจ้า ตามตัวรุ่นต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้จ้า สำหรับวันที่24ถ้าแนวทางหุ้นฮั่งเส็งบ่ออกอะ ถ้าออกผลวันที่25ก็สามารถนำไปเป็นแนวทางของวันที่25ได้เลยเนาะจ้ะแต่ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังจ้ะเพราะว่า แนวทางปิดไปหลายวันติดเนาะจ้ะสิมาตามสูตรให้หรือบ่นี่ก็คือลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้ะ สำหรับวันที่24รอบเช้ามื้อนี้ให้เด่นอยู่ที่2 1จับคู่เด่น2วิ่งรูด2 2 3 2 5 2 6 2 7 2 0เด่น1วิ่งรูด1จับคู่1 5 1 6 1 7 1 8 1 0 1 2สำหรับรอบบ่าย9กับ8วิ่งลูดจ้า จับคู่เด่น9วิ่งลูด9 9 5โทษที่จ้ะ91จ้ะ91 92 93 91 92 93 96 97 95จ้า95อยู่สุดท้ายเลยจ้ะสำหรับเด่น8วิ่งรูด8รอบบ่ายจับคู่89 87 86 85 83ตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายขอเน้นอยู่ที่89 86 93 95 12 16 25 27 จ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจ้า ถ้ามักถ้าชอบตาม บ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้า ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยจ้า รับชมไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้า ขอคนละไลค์ ขอคนละแชร์ ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้า ที่สำคัญคือการกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้า เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางต่อๆ ไปจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า